หนูชื่อปุ๊กลุก หนูเรียนอยู่โรงเรียนแห่งหนึ่ง หนูมีเพื่อนที่สนิทกันมาก พวกเราเรียนด้วยกันตั้งแต่ชั้นอนุบาลสองจนถึงชั้น ป.5 จนกระทั่งขึ้นชั้น ป.6 เรื่องที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เฮ้ย เรามีเรื่องจะบอกอะ คือว่าเราต้องย้ายไปเรียนที่กรุงเทพ
ปุ๊กลุกจะต้องไปจริง ๆ เหรอ
เราก็ไม่อยากไป แต่พ่อแม่เราย้ายไปทำงานที่กรุงเทพ เราต้องไปจริงๆ
ไปแล้วแวะมาหาพวกเราบ้างนะ
ห้ามลืมกันนะ
เราต้องไปแล้วนะ
คิดถึงปุ๊กลุกเนาะ
ใช
ใช่ไม่ได้เจอกันตั้งนาน
่ ไม่รู้ว่าปุ๊กลุกจะคิดถึงพวกเราบ้างไหม
เพื่อน ๆ เรากลับมาแล้วนะ
มา มา มานั่งนี่สิ เป็นไงบ้าง
สบายดี
ใครมาส่ง
แม่
นึกถึงตอนที่เราทำอาหารกินด้วยกันตอนวันหยุดจังเลยเนาะ
นั่นสิ คิดถึงบอละฮองแซ่บแซ่บ ละแวกะดามจะงันจะงัน คิดแล้วน้ำลายไหลเลย
เฮ้ย เรากินไม่ได้แล้วล่ะ อยู่กรุงเทพเรากินแต่พิซซ่า ไก่ทอด KFC อาหารแบบนี้ใครจะกินลง ไม่กินหรอกนะ
ทำไมล่ะ แต่ก่อนเราก็กินกันแบบนี้นะ
ก็ตอนนี้เราไม่กินแล้วอะ เราไปอยู่กรุงเทพ ที่นั่นเขาไม่กินกันแบบนี้นะ
งั้นเรามาย้อนความหลังทำละแวกะดามกันดีกว่าป่ะ ป่ะ ไปกันเถอะ ละแวกะดาม หรือแกงอ่อมปู เป็นอาหารพื้นบ้านในภาคอีสานใต้ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านของคนในสมัยก่อนที่สืบทอดต่อๆกันมา วิธีทำก็ง่ายแสนง่าย เอาปูนาที่เราจับมาแล้วล้างให้สะอาด แกะกระดองออก นำเนื้อ ขา ก้าม โขลกให้ละเอียด ตักใส่กระชอนเพื่อกรอง คั้นเอาน้ำปูออกมา 3-4 รอบ พอได้น้ำเนื้อปู เทใส่หม้อ ตั้งหม้อ เติมน้ำปลาร้า 1 ทัพพี ใส่พริกกระเทียม พร้อมกับกระชาย โขลกเข้าด้วยกันให้ละเอียด พอน้ำเริ่มเดือด ใส่พริกกระเทียม กระชายที่โขลกไว้ ใส่ตะราวหรือเผือกบ้านเรา ใส่วุ้นเส้น และใส่ผักชีต้นหอมที่หั่นไว้ แล้วตามด้วยผักขะแยงหรือผักกะออมบ้านเรา ปรุงรสด้วยน้ำปลา ผงนัวนิดหน่อย ปิดหม้อ รอผักสุก กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมาก เป็นยังไงล่ะ อร่อยใช่ปะล่ะ
ใช่ อาหารบ้านเราอร่อยกว่าอาหารพวกนั้นหลายเท่าเลยล่ะ
เราจำอาหารบ้านเราได้แล้ว มันอร่อยมากมาก ลืมรสชาติแบบนี้ได้ยังไงกันนะ
ไม่มีอาหารใดในโลกอร่อยเท่าละแวกะดามบ้านเราอีกแล้วล่ะ
ใช่แล้ว ละแวกะดามบ้านเราอร่อยที่สุดในโลกเลย
บางครั้งความสุขก็ไม่จำเป็นต้องหรูหรา ความสุขอาจจะอยู่ในรูปแบบของความพึงพอใจและความสบายใจมากกว่า ไม่ต้องเหมือนใคร และไม่มีใครเหมือน เพราะความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
เรากลับมาแล้วนะ